เนี่ยนี่อันนี้ไฟเกียร์บ่อาจารย์อยู่นี่
อืม ฮะ
อันนี้ไฟเกียร์บ่อยู่นี่
นี่ปุ่มไฟเกียร์ ปุ่มไฟเกียร์เนี่ยเข้าหนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ มันที่ออกมาเป็นกาวส่งไปให้ส่งไป นี่ตัวนี้ไว้แบบนี้ อย่าไปหนีบอย่าไปบิดมันได้อครับ หยิบล็อกหนีบไว้ แบบนี้ แล้วค่อยๆงัด ค่อยๆงัดแบบนี้ออกมา อืมแบบนี้ <coughs> โอ้ตัวนี้ก็คันบ่แน่นเลย เบอร์สิบสี่ คันตัวนี้ คันตัวดันโซ่น้อย อันนี้กระบอกดันโซ่น้อยอันนี้กระเดื่อง กระเดื่องดันโซ่น้อยตัวนี้เขาเรียก นี่เฟืองปั๊มลีน ลูกกิ้งดันโซ่น้อยตัวน้อย ลูกกิ้งตัวนี้ลูกกิ้งห้องโซ่น้อย กลางจักร ออกสิ สิ บัดนี้เราก็ไปมาคาดคาดก่อน ตัวน้อยออก ตัวนี้คันมันเบี้ยวก็เปลี่ยนใหม่ คันเบอร์เจ็ดออก ถ้าจับกระแจก็ต้องให้ได้ท่า จับบ่ให้ไปงัดกับกระแจจับให้ได้ช่วงกระแจ มันสิขันง่าย อ๋อน็อตยาว ต้องใส่ใส่บ่ถูกนี่ ให้เป็นคนใส่ใส่ผิดไงจักเพเบิดจักทะลุเบิด ใส่มั่วเลย อย่าไปใส่มั่วแม่ น็อตมันต้องอยู่นี่เซนหนึ่งเด้อจื่อไว้เด้อถ้ามันสูงกว่านี้บ่แม่นเด้บ่แม่นน็อตมันอย่าไปใส่มั่ว ต้องการระยะน็อตให้เป็น จักเอาดีๆเพไปเด้ไปใส่น็อตยาวมันทะลุจัก แบบลีนบ่พื้นนี่บ่ควรไปใส่ บ่แม่น แสดงว่ามั่วผู้ใดประกอบคือมั่ว ฮะผู้ใดประกอบคนสุดท้าย เคาะนี้มันมีหัวให้เคาะ
บ่ละหมางกองแม่นตอนนั้นได้ไผประกอบไปเลย
เอานี่ประกอบ
ใส่น็อตมั่วไปเลย น็อตข้าไปใส่หลายเถอะ
น็อตมันก็อยู่เดี๋ยวนี้
มีเวลาประกอบกะ
อืม
น็อตมันก็อยู่นี่
ไปโปมดิน อาจารย์บ่เจอถ่ายรูปไว้ก่อนก่อน ก่อนมากแล้วก็ใส่ตามรูป สร้างใหม่ๆก็ต้องถ่ายรูปก่อน สองออก
มีฮู้ก็บ่ถ่ายจดก็บ่จด
จับเลย
มีสมองดีแท้
งงงอนผู้เจ้าเลยเนาะ
เว้าแต่หมอนี่บ่
งงอนผู้เจ้าเลยนะเรานะ
หมอต่ำคือกัน
อืม ยัง
เวลาอาจารย์บอกอะไรก็ทั้ง
อันนี้โปมลีนถ้าลีนบ่โปม แสดงว่าตัวนี้เพเปลี่ยนตัวนี้ ลีนบ่โปมไปเลี้ยงสุปับ หรือว่าโปมหน่อยโพดสุปับมันก็มักดัง มันต้องบ่เกาะตัวนี้เฮาหมุนตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ต้องบ่หมุนหากันนะแสดงว่ามันคาเกียร์อยู่ หมุนไป ประกอบเกียร์ถึงบ่น้อนี่ มันต้องหมุนนำเวลาใส่เกียร์เปลี่ยนเกียร์ เกียร์ว่าง นี่เกียร์ว่างแบบนี้ นี่ ลูกศรหัวซีมานี่ เกียร์ว่าง มาร์กไว้ก็ได้ คนย่านบ่ชื่อขีดไว้
มีแหวน
หมุนออกมาสิ แบบนี้
มีแหวนมีลูกแก้ว
แบบนี้ คือถ่ายรูปไว้คะแนนบ่เจอ ตัวนี้ไม้ตัวนี้ก่อนมานี่ ไม้ตัวนี้ก่อน ไม้ตัวนี้
นั่นเลย
อ่ะจักจักไหมไหม ไม้ตัวนี้มันรวมก่อนอ่า
เพราะว่าก็เห็นกล้องแล้วมันบ่คิด มันเห็นแค่
แล้วก็วนมาใหม่ วนให้เป็นเกียร์ว่างใหม่
นี่สองนี่ใช่ไหม
อ่า
สอง บ่าเขาถ่ายทางหลังเขาถ่ายทางหน้าที่เดียว
สิวนหรือว่าบ่วนก็ได้ หาหยังค้ำมันไว้ ไม้ออกบัดนี้ ให้มันให้มันอยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างดีที่สุดมาก นี่
เอาบล็อกลมยิงออกอะไรหน่อยอาจารย์
ได้ บัดนี้เอาตัวนี้ออกบัดนี้เอาลูกกลิ้งออก ชุบลูกกลิ้งออก ลูกกลิ้ง ไม้ ยิมดึง
เสียเป็นชั่วโมงพ่อนะ
โอ้ยจนแล้วพู้นแหล้ว
เปิดดิ
ก็ถ่ายเอา มันประกอบแล้วพู้นแหล้ว
เอาคีมทางมา
สิมาริ้วมาเนี่ยอุ้ย
อืมจะมองเขาบ่ดี
ริ้วเบิ่งทีละอันทีละอัน
นั่นมันอะไรมาเจอไป
มาดีไปแล้ว
มันก็พลาดไปเลย
ตัวลิตแปนถูกปรับแบบที่ ให้มั่งทางขวาออก
โอ้ยอย่ากลมแท้นะเจ้าหน่อย
มันสิกลับ ตอกตัวนี้ลง
น้ำนอนน้องคืนไปนะ
ค่อยๆเอาลง ค่อยๆเตาะ ค่อยดึงขึ้นบ่ให้ดึงขึ้นพรวดเดียวแล้วมันสิหล่น นี่ค่อยๆเตาะตัวนี้มันติดค่อยๆเอาขึ้นใจเย็นๆ เปลี่ยนลูกบุ้งอัดก้าน คันเราสิเปลี่ยนก้านเราก็ไปอัดก้านอยู่ร้านอัดก้านเด้อร้านขวดลูกสูบน่ะอัดก้านให้แหน่ว่าสิเขาสิอัดอัดให้เขาเปลี่ยนบีนำเลย เขาสิเปลี่ยนบีให้นำเลย เขาคิดค่าเปลี่ยนบีสิบพันหนึ่งดอก ลูกบีเราซื้อให้เขาก็ได้หรือว่าเอาซื้อกับร้านเขาก็ได้ก้านเกิน ให้เขาใส่ให้เราถามมาใส่อย่างเดียวให้เขามาเฮ็ด ให้หม้องควานลูกสูบน่ะให้เขาเฮ็ดแบบสำเร็จรูปหรือว่าซื้อสำเร็จรูปแบบที่ใส่ก็ได้มีขายสำเร็จ อันนี้ชุดเกียร์บัดนี้ชุดเกียร์ ชุดเกียร์เวลาเอาขึ้นเอาขึ้นแบบนี้ โอบโอบขึ้นบ่ให้มันเกียร์แตกออกจากกัน
เอายางมาต้อง
ให้ม้างตัวนี้ก่อน ม้างฟังนี้ก่อนลืม โอบจั่งซี้เอามือโอบจั่งซี้ ค่อยๆดึงขึ้น ค่อยๆดึงขึ้นมันงัดกันก็ต้องบิดไปบิดมาไปสิ ขึ้นแล้วปุ๊บ แหวนห้องตัวลุ่ม นี่นะ ตอกเปลี่ยนลูกบี ตัวนี้ก็จอดจอดเล็กแปะแล้วก็ตีขึ้นรถตึ้งรถ แล้วว่ามีเครื่องมือดูดก็เอาเครื่องมือดูด
อืม
คันเฮาย่านมันแตกกันย่านบ่จือมันยังบ่ลึงมัน เอาเอายางมาหัดไว้ ยางนางยางมาหัด เออปัดเทปมาม้วนติดไว้
โดย
ล่างคานี่เลย แล้วซุบใส่คือเก่า
โดย
อันนี้มันกระเพอยู่อาจารย์
ถ้ามีเพแบบเกียร์มันหลุดใส่เกียร์สามแล้วอยู่ดีก็แล่นเป็นเกียร์ว่างอีก แสดงว่าเฟืองเกียร์สามหลุด อันนี้ชุดแกนคาดชุดชุดแกนเฟืองนำ อันนี้เกียร์หนึ่ง อันนี้เกียร์สอง อันนี้เกียร์สามอันนี้เกียร์สี่เด้อ
อืม เออ
หนึ่งสองสามสี่
สองสามสี่
อันนี้เป็นเฟืองนำเฟืองนำเกียร์หนึ่งเฟืองนำเกียร์สอง
เกียร์สอง
เฟืองนำเกียร์สามเฟืองนำเกียร์สี่
เกียร์สาม
นำกำลังนะนำให้ให้มันอยู่กับคาดเอ็มพาตัวนี้แลน
อืม
คันเป็นคันเป็นจูนี่นะเฮ็ดให้เครื่องไวขึ้นบ่อาจารย์
คันต่อไปจังซี่คันนี้แลนไปหาตัวนั้นกับเกียร์หนึ่งเข้า ฮะ จังไหน
คันเป็นจูจูนี่นะเฮ็ดให้รถไวขึ้น
เกียร์แต่งมันก็มี ชุดแต่งแบบเป็นชุดเลย ชุดคิดชุดแต่งมัน ชุดแต่งรถเวฟให้มันรอบจัด ตามปูก็ใส่แบบนี้
นี่มันเราตัด
ใส่ลักษณะนี้
จัดแม่นบ่ตัด
เออมันคนละเรื่องเนาะ
พยายามอย่าให้มันแตกออกจากกัน ให้มันอยู่ซี่ เอายางมาหัดให้มันอยู่ซี่แล้วก็วางโต๊ะตั้งเป็นลูกบีประกอบ วันนี้เราก็ประกอบกลับ
เออ
จากที่ใส่กลับไปได้
เออ
เอาออกมาปุ๊บ นี่นี่ตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้ อยู่แบบนี้นะ
เออ
อันนี้ก็จับยัด